สวัสดีครับ ผมนายเอ Naam Som Mood ตอนนี้ในเกม Helldivers สอง เนี่ย ก็ได้มีการปล่อยศัตรูตัวใหม่ออกมา นั่นก็คือ Metal Gear แต่ด้วยปัญหาทางด้านลิขสิทธิ์ในระดับนานาชาติ เราต้องเปลี่ยนชื่อมันเป็น War Strider แทน แต่มันดูเหมือน Metal Gear มากเลยนะ แต่มันไม่ใช่อยู่ดี โอเค โดยในคลิปนี้ผมก็จะมาบอกข้อมูลคร่าวๆเกี่ยวกับ War Strider ว่าแบบมีเกราะเท่าไหร่ จุดอ่อนอยู่ที่ไหน มี pattern ในการโจมตียังไง รวมถึงวิธีการจัดการและของที่ผมแนะนำให้ใช้ด้วย พวกคุณไม่ต้องห่วง ผมไปลองมาหมดละ ทั้ง stratagem และปืนทุกๆอย่าง บอกเลยว่าทรมาน อืมยิงดิขอลอง เออก็ไม่พูดพร่ำทำเพลง เรามาเริ่มกันที่ข้อมูลข้อแรกที่สำคัญของ War Strider กันก่อนดีกว่า เกราะของมันเนี่ยเป็น Heavy ทั้งตัวเลย แบบ Heavy หมดเลย รวมถึงข้อต่อและช่องระบายความร้อนที่ด้านหลังด้วย ไม่สามารถใช้ปืนเจาะเกราะกลางยิงได้ อีกอย่างมันไม่มอแก๊สด้วย หมดไปแล้วกับข้อมูลสำคัญ มาต่อกันที่ส่วนประกอบและเลือดของ War Strider กันบ้างดีกว่า อวัยวะของ War Strider เนี่ยสามารถแบ่งได้ง่ายๆเป็น ห้า ส่วน ขา ไข่เอ้ย ขา ท้อง หัว ปืน แล้วก็ mortar ขาจะมีเลือดประมาณ พันห้าร้อยถึงสองพัน ท้องก็มีเลือดประมาณ พันห้าร้อยถึงสองพัน เหมือนกัน หัวมีเลือดประมาณ สามพันห้าร้อยถึงสี่พัน สุดท้ายคือปืนและ mortar ที่มีเลือด ห้าร้อย สำหรับผมแล้วเนี่ย จุดอ่อนที่ดีที่สุดในการกำจัด War Strider คือขาและท้อง เราสามารถ one shot ด้วยอาวุธ anti-tank ตรง สอง จุดนี้ได้ ถ้ามีอาวุธ heavy ก็กระหน่ำยิงตรงส่วนล่างได้เลย อ้อไอตรงลูกตาบนและล่างนี่ ถึงแม้มันจะดูเหมือนจุดอ่อนก็จริง แต่มันไม่ใช่จุดอ่อนนะ ยิงขาง่ายกว่า ผมลืมบอกอย่างหนึ่ง เวลาที่เราลงมาจาก Hellpod เนี่ย ก็พยายามเล็งขานะ จะได้ one shot ได้ เพราะถ้าลงหัวเนี่ยมันจะไม่ตาย เรื่องต่อมา pattern การโจมตี pattern ในการโจมตีของ War Strider จะมีอยู่แค่ สาม อย่าง ยิงปืน ยิง mortar และกระทืบ โดยการยิงปืนจะยิงจากทุกระยะใกล้กลางไกล ก่อนยิงจะมีประกายไฟสีแดงขึ้นตรงปืน จากนั้นมันก็จะกระหน่ำยิงมาเลย ยิงรัวไม่พอ ยิงล้มเลย ไม่ต้องลุกขึ้นมาละ mortar ส่วนมากจะยิงจากระยะไกลและกลาง จริงๆก็ไม่ใช่กระสุน mortar หรอก แต่เป็นระเบิด โดย War Strider เนี่ยจะทำการโปรยระเบิดลงตรงที่ที่เราอยู่ จากนั้นก็จะระเบิดเกือบพร้อมกัน โดยระเบิดที่มันโปรยลงมาเนี่ยสามารถปัดได้เหมือนระเบิดปกติเลย ส่วนวิธีการลด damage ระเบิดในกรณีที่เราวิ่งออกไม่ทันเนี่ยมีอยู่อย่างเดียว คือลงไปนอนหมอบ ลด damage ระเบิดได้เยอะ เอาไปใช้กันได้ ท่าโจมตีสุดท้ายคือท่ากระทืบ โดยท่ากระทืบนี่ถือว่ารุนแรงมาก รัศมีก็กว้างใช้ได้ กระทืบทีเราลงไปนอนเลย เอาจริงๆปกติเราก็ไม่ค่อยได้เห็นท่ากระทืบเท่าไหร่ เว้นแต่ว่าเราจะยิงปืนและ mortar ของมันทิ้ง ตอนนั้นแหละที่เราจะได้เห็นท่ากระทืบแบบวิญญาณอาฆาตแค้น แบบวิญญาณตามติด ที่จะตามคุณจนกว่าฟ้าดินจะสลายตายกันไปข้างหนึ่งอะ มาถึงส่วนสุดท้ายของคลิปแล้ว นั่นก็คือแนะนำของและอาวุธที่ใช้กำจัด War Strider นอกเรื่อง ถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด sub ด้วย กดฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย เข้าเรื่องกันต่อ มาในส่วนแรก อันนี้ยังไม่แนะนำนะ แค่บอกเฉยๆ ว่า ห้าร้อย กิโลกรัมเนี่ยไม่สามารถ one shot War Strider ได้ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ แต่อย่างน้อยก็ยังพังปืนได้อยู่ ส่วน Eagle Airstrike ก็ one shot ไม่ได้เหมือนกัน ยกเว้นว่าจรวดเนี่ยจะตกลงขาพอดี โอเค มาในส่วนของที่ผมแนะนำกันบ้างดีกว่า โดยผมเนี่ยจะแบ่งเป็นของที่แนะนำคือของที่ดีเลย และของที่ใช้ได้คือโอเคพอถูๆไถๆของที่แนะนำก็จะมีอาวุธ anti-tank ทั้งหลาย Recoilless Quasar และบ้องข้าวหลาม แนะนำให้ยิงตรงขาและท้อง สามารถ one shot ได้เลยเพราะมีเลือดแค่ สองพัน ถ้าเป็นคอมมานโดก็สองนัด Spear ก็ใช้ได้ ถึงแม้เลือดหัวจะมีสูงถึง สามพันห้าร้อย แต่ Spear เนี่ยมี damage สี่พัน ล็อกเป้าและ one shot ได้เหมือนกัน ของที่แนะนำมันต่อมาคือ Railgun ถ้าชาร์จเต็มสามารถปลดปืน War Strider ได้ในนัดเดียว รวมถึง mortar ที่อยู่ด้านหลังด้วย แต่ยิงขาพังช้านิดหน่อยประมาณ สองถึงสี่ นัดถึงจะตาย ต่อมาคือป้อม rocket และป้อม autocannon สองป้อมนี้ถ้ายิง War Strider โดนจุดเดิมซ้ำๆก็สามารถกำจัดได้ภายใน สี่ถึงหก นัด ของแนะนำอันสุดท้ายก็ไม่ใช่อะไรที่ไหนไกล สิ่งสิ่งนั้นก็คือ Thermite แปะตรงขาเม็ดเดียวก็แตกละ หมดไปแล้วกับของที่แนะนำมาต่อกันที่ของที่ใช้ได้ ของที่ใช้ได้อย่างแรกคืออาวุธที่เจาะเกราะ Heavy ทุกอัน ทั้ง Autocannon Heavy Machine Gun Sniper Laser Cannon และปืนไฟ อาวุธเจาะเกราะ Heavy ที่ผมได้กล่าวมาเนี่ย ผมไม่แนะนำให้ยิงขาสักเท่าไหร่ แต่แนะนำให้ยิงปืนทิ้งก่อน แล้วค่อยไปยิงขา เพราะอาวุธทุกอย่างที่ผมได้กล่าวมาเนี่ย จะใช้เวลาสักพักหนึ่งในการยิงขาแบบยิงแม็กสองแม็กอะใช้เวลาประมาณ ห้า วิ ห้า วินี่ถือว่านานนะ ถ้าปืนของ War Strider มันยังใช้ได้อยู่ มันก็จะยิงเรากระเด็นไปกระดอนมาได้ ผมจึงแนะนำให้ยิงปืนทิ้งก่อนจะดีกว่า อืม ของใช้ได้ที่เหลือที่ไม่ผ่านเข้าขั้นแนะนำก็จะมี วาส ยิงประมาณสองแม็กถึงจะตาย ปืนช็อต Arc Thrower stun ศัตรูได้ก็จริง แต่ damage น้อย ใช้เวลานานเกิน Precision Strike ใช้ได้นะ ถ้ากระสุนตกใส่หัวตรงๆ ถ้าไม่ตรงก็ไม่ตาย Rail Cannon one shot ได้เลย แต่ cooldown นานนาน Orbital Laser ใช้ได้ดีเหมือนกัน และ cooldown ก็นานเหมือนกัน Eagle ห้าร้อย และ Eagle Airstrike ส่วนมากจะฆ่าไม่ตายถ้าจรวดปักไม่ตรงตัว รวมถึง Eagle Rocket Pod ด้วย ต้องปาไปสองที เอช เอ็ม จี Emplacement และ Anti-Tank Emplacement ป้อมปืน Heavy และป้อมปืน Anti-Tank ใช้ได้ดีในด่านป้องกัน ส่วนในด่านปกติจะติดตรงที่ว่าใช้ยาก และอยู่กับที่เป็นเป้านิ่ง อีกอย่างระยะในการยิงก็ขึ้นอยู่กับ map แต่ละ map ด้วย บาง map ก็ภูเขาเยอะ บาง map ก็เรียบเรียบ Anti-Tank Mine ตอนแรกผมคิดว่าน่าจะดีเพราะ damage เยอะ แต่ประเด็นคือระเบิดมันตั้งห่างและขา War Strider มันเล็กเหยียบโดนยาก อืม ของที่ใช้ได้แบบพอถูๆไถๆก็มีประมาณนี้แหละครับ ต้องขอบคุณแมวเป้าทั้งหลายที่กด sub เป็นท่อน้ำเลี้ยงให้ผมด้วย ขอบคุณมากจริงๆ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก แต่คลิปหน้ามีแน่นอน ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ